สบายดีสบายดีพอแม่พี่น้องทางฟังลาวฟังไทยและต่างประเทศมื้อนี้แม่น้องปานและลูกปานเนาะและลูกสิพากันมาแปลงหัวนะทุกคนพอแปลงหัวส่วนย่างของแม่น้องปานเนาะเพราะว่าเวลาแม่น้องปานมาขีดยางขนาะดแล้วตนะัวงัขนาดมาเตะป,ปกเปะย่างของแม่น้องปานเนาะ ความทุกคนเห็ดให้อยากหันเฮียเนาะทุกคนซันแนลแม่น้องปานสิได้มาแปเนาะทุกคนมาแปะหัวเนาะก่อนสิไปฮับเบิ่งฮับสมกับฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองแม่น้องปานเด้อสิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดกดนะไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกระดิ่งแม่เนาะอย่าลืมไปกดกระดิ่งเนาะเพื่อจะได้ฮับสมคลิปใหม่ๆจากซองแม่น้องปานซันแนลนาะทุกคนไปฮับเบิ่งฮับสมกันเลย ตอนที่ว่าทิ่ไปเบ้างครับก็คลิปใหม่ๆก็คือว่าคลิปไปนี่คลิปไปยังแจ้นฮะลูกทุกคนหาสิปไปเฮ็ดหัวน้ำกันทุกคนแม่นคีสูดหลายาหลายประเทศอันนี้มเมียนมันเม่นคีสูดจังมาแต่ทางใดนี่แม่นคีสูดป๊าโอป๊า แม่ที่สุดลายแท้ลายว่าเดี๋ยวเอาที่ปกหัวไว้แม่แมนนออ่มันอยู่หันเลยเออมันอยู่ฮันแหละนี่แม่แมที่สุดลายแท้ลายว่า ทุกคนปัญหาที่แม่น้องปานเจอแมงอะไรก็ไม่รู้ค่ะดูสิคะทุกคนต้องเจอปัญหาอย่างเนี้ยแมงอะไรก็ไรีแมงขี้สูดประกายไหลทุกคนอันตรายเดีย๋ยวคะจีแม่น้องปานชิ้มถางบ้านนี้แล้วก็เฮ็ดก่อน Thank <laughs> you. จกมาแต่ทั้งใดทุกคนลายแท้ลายว่ามาตอมหัว ทุกคนเบิ่งหัวของแม่น้องปานบอให้งวออกจะไปใส่ให้งัวเข้าไปใส่บ้างไหมมันลุดหนามลุดเนาะตัวง,งวเข้าไปขับอิดก,ก็มีตั้งแต่บ่อนนี้แหละ ทีแรกมีแต่บ่อนนี้มันเขานะ่ะงวเขานะ่ะแล้วบะเนียนหลถืออะไรทีเนาะมันก็โคมเป็นขยงเข้าไปเลยไปเตะโป๊ะอย่างวันนี้อย่างเฮียทุกคนแล้วเหากันเลยว่ามื้อนี้แม่น้องปันกันเลยว่ามาเฮ็ดนะทุกคนเพราะว่าตอนมันเตะนะอู้เสียดายขนาดทุกคนเพราะว่าก่อนจะได้อย่างเนาะยอดนังนี่มันลงถืออะยอดป๊ป๊บปป๊อปเสียดายน้อยน้อยเสียดายเราต้องได้มาแปรง,งหัวมัน แมงคีสูตรก็ล่าหลายมันมามันบินมาจับผมเมื่อกี้นี่เอาเสื้อปุกหัวเลยวันนี้มันเขาออกมาไก่หน่อยนึงออกจากห่างบอกลว่าแนวใดมันกลับไปบนเก้ามันล่ะกลับไปห่างมาันละบ่ค่อยเห็นปันไดเดี๋ยวแม่น้องปานที่แปลงหัวต่อทุกคนหัวของเขามันกับบอดีหัวจึิเขา้า <c oughs> ขอตังก้องก่อนนะคะ ตันอย่างก็หกละมือหน้าจะได้เอาจักมาตัดเละมีบะพันละแตงหัวก่อน บัดรถึกบัดบ่อ น้ำท้ายแรงแล้วทุกคนคอยคำย่ำแรงแล้วน้ำก็ยันงยานยาน้ำบ่นมนีม์บ่อนตอ วันนี้นามยานเขาที่ได้เอาไม้มาขัดให้ทุกคนนามมันยานซอกไม้มาขัดก่อน ทุกคนเพราะว่า wow, มันทำเนี่ยล่ะเขาก็เห็ดบมได้หลายปันดัยเดี๋ยวชิเต้เบิ้งทางดั่อีกเนาะ ก,กับว่านมันอันนั้นน่ะเขาก็มาเฮ็ดสัก,กวัวเดี๋ยวให้เบิ้งนำกันโอ,โอ้โอ้กบลมนี่เนาะทุกคนแม่งปานป่าดให้นี้มันเองมานางเชลยาน้าหน,นามแถวนี้มันยานเดี๋ยวมือน,น้าแมองปานจะไปตัดไม้มาใส่เอาหอแต่ว่าบอกให้มันมุนเข้าตึมเนาะ บอนนี้หาก็ต๊กเล็กใส่แล้วนี่หากับแพเหาก็ต๊ะเล็กเสร็จแล้วเดี๋ยวหาก็สิกับกับมือเหื่อนทุกคนคำเลยดไปมือลูกอมันมนไปเมือได้บรเฮ็ดได้ไปเมือนะมอ,อาจะจับคนตีลูกจับคนตีเปล่าจับคนตีให้แม่ไปมือกลับเหืน่นทุกคน ว่านอืมอืมอบนนี้กันหนามหลุดนี่เดี๋ยวเอาเกาะขึ้นนี่ก่อนแตงเออหนามมันหลุดตกอ๋อมันเป็นอย่งนี่ตกก่อน ธรรมดานี้จะไม่เอาหนามเขาตอกเหล็กสิเนะธรรมดานนะเขาตอกเหล็กตรงนี้ต้องเอาหนามนี้ขึ้นมาเส่ยทงนี่นะเนาะแต่ว่านี้นท่านเทศดอันนี้กล็กลเหากเลยว่าเอาใส่เหนียวนี้นกัดกระเพื่อนทังหลาไปกลับบับนี้นะมาเด้อเนี่ยมาเด้อมาเด้อมือหนาชิเด่นมาตัดหญ้าสวนนี่ทุกคนมันหกหกเห็นบอ่อันนี้ก็ต้นยางที่ว่าแม่้องปานมาขีดถูกมือถูกมือ,มอนเนาะพอได้เงินซื้อขนมให้ลูกทุกคนมาเด้อมืงอเด้อ <ừ. S 2> อืมโดยฮึมฮึมฮาบฮำแล้วเดี๋ยมฮาบฮึงคึมอ้ำน้ำทุกคน น้อยมาอา mm. บบ่เห็นบ่หอนน้ำสะาดแล้วเนี yup> Esta, ่ยมีผู้ใดเนาะมาอาบน้ำโอ้โหไปเวียกมาก็เจอสาวน้อยอาบน้ำทุกคนน้องแผ่นเค้กแผ่นเค้กมาอาบน้ำโอ้โหเป็นผู้สาวพายเหือผู้สาวพายเหือมานี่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  ้าบอกน้ำซานเขาก็ได <tim on> <resort> yeah. yeah. ้พายเหือได้เพราะว่านีเหือเขาก็พายเอ้าเวลาบ่ิยากกันนะฮะเนาะแม่ยานแล้วเนาะพนยานผู้นั้นยานจับเหือสิดึงเหื่อปน สิ่ดึงเงินแค่เพื่อจ้องขึ้นเราได้หรอนะคนบ้านนอกเขากับประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยอันนี้น้ำซ่านยานวะยานวะบุเคยขี่เหยื่อจักเถื่อนบุกเคยขี่เหื่อจักเถื่อนคนพันยานเพราะมันบุเคยขี่เหยื่อจักเถื่อเนาะเจ๊งใดแล้วะ เอาอาความเลยานเหนือควงทุกคนนี่บิดตปาแทบบ่มาจอดบนต้นไม้นี่ก่อนเดี๋ยวเอ้าบันนี้เอ้าบปนี่หัวพะต้าลงบันนี้เอ้า áo chân đá bani để cháu trăng nỉ mày trăng mai nỉ, ta, đi đây, di chuyển thưa để để xịt ทุกสาวมาแต่ทั้งใดบุทุกคนยานเหือ่ยานตกน้ำบุเคยขี้เหื่อนะทุกคนมาแต่ทั้งใดเกาะมาแต่นครนหลวงโอ้พ่นมาแต่นครหลวงพ่นบุเคยขี้เหื่อลยเนะทุกคน,คนคนเหานี้คันบุกเคยนี่กับยานเด็ดเดานเพราะว่ามานํำนำ้ำเดยยานตกน้ำตกเหื่อสินะทุกคนอ,ยอืยานเท้ เลี้ยวขึ้นมาประจักบ้านได้แน่ให้เลี้ยวเบิ้งหน้าเด้กผู้สาวยานมาแต่นครหลวงนะทุกคนแม่เด็กนคนเฮานี่คันว่าบบเคยขี้เหือนี่เวลาไปน้ำๆกับขี้ยานนะทุกคนไปลูกกลับคุณแม่ปนเมื่อเปลีนปแปลงหัวมามันแปลงหัว พันยานเดเอาคนตีแม่เดเอาแม่อนนเออเด,เด,เดจับเอานนนไปเมื่อเออจับามานนมาลินมามายามมามาจังเลยอ่ะเฮ็ดเวียดดิสัยเออเฮ็ดเวียอยูอยอยตู้ว่ะเออมายูดดนละวะ ต้องเดือนเออส่งเดือดละทุกคนอันนี้ผู้สาวมาแต่นครหลวงเพื่อนใหม่ฮิเดะแต่เหากับบูฮู้ได้ว่าเป็นผู้สาวหรือว่าแต่งงานแล้วเนาะ<ม>แตง่งงานแล้ววะยังวะยังโสดเนาะ <c oughs> สาวยังเนาะแบบน,นี้นางสุนางอ๋อสุนางทุกคนสาวนางเพิ่นมาอยู่บ้านเฮาเพราะว่ามีเแต่ก็มีฮ่องการเนาะฮ่องการเพิ่นห้องอุดมิยมไ,มไหมวะ โ้องการอดเนี่โยธาวอะไรแบบนี้มันขึ้นกับการซับเอออันสี่เจ็ดร้อนแต่ว่าแต่่วาตัวนี้มันเป็นภายในอุจินยมโอ้โหเนี่แหละเพิ่นก็เลยละมานเฮดเวียกอยู่เนาะเพิ่นเพิ่งส่งมาเนาะแม้ว่ามาถกส่งมาว่ะเออเพิ่นส่งมาแต่นครหลวงมาเฮ็ดเวียกที่บ้านเฮานี่เนาะเพราะว่าอยู่โครงการอันตุนิยมทุกคน ว่าเกี่ยวกับฝนฟ้ากศไม่บอกเ่ากับน้ํากับนี่อะไรทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านกับยานนะปรนเห็เวียเกี่ยวกับอุตุนิยมว้าเกี่ยวกับน้ํากับหยางแต่ว่าเพิ่นกับยานน้ำเด้เนาะอันนี้มันกับเกี่ยวกันนาะเพราะว่าเขาเหยนเขาก็เห็นเกี่ยวกับทฤษฎีเด้เนาะไม่บอกเออแล้วก็หมาหนำน้ำกับยานเด้เนาะมันกับวากันบรายเนาะทุกคนคือแม่น้องป่านหอ้ยลอยเลยเหงื่อนี่ ได้สบายแต่ว่าเพิ่นมาจากในเมืองเพิ่นมาอยู่คั่นมาแต่นครหลวงคั่นมาอยู่เขตบ้านเฮานี้ก็ถือว่าสน,นบทแล้วนะทุกคนมันบ่คือกับว่าอยู่ตัวเมืองเด้บ้านเฮานี้มัอนอันนั้นเขินเอิวมาเขตสน,นบทกับว่าเม่นไปเพราะว่าถ้าเทียบเันนครหลวงั่ะนะอโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เมนองป่านก็สิดี ขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนทำมาคลิปนี้กับฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ซองแม่น้องปันชาแนลเลด้อทุกคนโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายลูกสาวยังไ่ได้บายบ๊ายบายปันบายบายเจอกันคลิปหน้าเดอ้อปันบาย